สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ก็พามาดูต้นแพรเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่เราแบ่งจากกระถางใหญ่นะคะ มาปลูกตรงนี้นะคะ เขาก็กำลังขึ้นสวยงามน่ารักเลยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าต้นนี้นะคะ ก็คือแดดร้อยฝนร้อยนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกเยอะมากนะคะ ดอกของเขานะคะก็จะโดนน้ำฝนนะคะ แล้วก็จะแบบมีแบบนี้นะคะ ก็คือแบบ เขาเริ่มเหี่ยวเฉาเนาะดอกที่เขาจะโรยแล้วนะคะ แต่ว่าโดนน้ำฝนก็ทำให้เขาช้ำไวขึ้นนั่นเองนะคะ เราก็จะมา เก็บดอกที่ว่าช้ำๆเริ่มจะโรยเขาออกนั่นเองนะคะ จริงๆแล้วเขาจะร่วงโรยเองตามธรรมชาติก็ได้นะคะ แต่ว่าเราก็อยากมาเก็บออกแบบนี้นะคะ เพื่อที่ดอกใหม่เขาขึ้นมาจะได้สวยๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มบานเนาะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าหน่อยนะคะ เขายังไม่บานนั่นเองนะคะ ก็แบบคล้ายๆคุณนายตื่นสายเนาะทุกคน คือเขาจะบานช่วงสายๆนะคะ นี่เราก็ เก็บ ดอกที่ว่าช้ำๆจากน้ำฝนออกนะคะทุกคน เดี๋ยวก็จะรอให้ดอกใหม่ๆของเขานะคะ เบ่งบานออกมาให้สวยงามแบบนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวก็เรามาดูกันเนาะ อันนี้ก็เก็บออก ได้เป็นกำเลยนะทุกคน ก็กระถาง คือจะบอกว่าแพรเซี่ยงไฮ้นี่เป็นอะไรที่ปลูกง่ายมากนะคะ บางทีเรารดน้ำแล้วกิ่งเขาหักออกนะคะ ทุกคน เขาก็จะไปเกิดใหม่นั่นเองนะคะ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายมากๆนะคะปลูกจากกิ่งของเขานี่แหละเนาะ
ใครสนใจสายพันธุ์นะคะก็สามารถกดสั่งได้ที่ตะกร้านะคะ
แล้วแล้วเขาก็บานแบบนี้นะคะ ทุกคน เนี่ยถ้าดอกแบบบานเยอะๆนะคะ โดยเฉพาะที่บันไหนแบบแดดดีๆนะคะ เขาก็จะออกดอกบานแข่งกับแดดดีมากเลยเนาะ ก็สวยงามนะคะ ใครที่สนใจอยากได้นะคะ พันธุ์นะคะ แพรเซี่ยงไฮ้ไปปลูกนะคะ ก็กดได้ที่ตะกร้านะคะ มีถึง ยี่สิบ สายพันธุ์เลยทีเดียวนะคะ ทุกคน ไป ไปกดไปปลูกกันค่ะ สวยงามมากเลย
จะเป็น